นี่นะคะ อาหารมื้อแรก โอ้ยเจ้าแมลงวัน เธอก็เนาะ อาหารมื้อแรกของวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดเนาะ ข้าวผัดปู น่าทานมากเลยนะคะ พี่น้องเนาะ ขอหม่ำก่อนละกันหิวมากนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อ่าหลังจากกินข้าวแล้วเนาะเราก็พักผ่อนนะคะ หาที่นั่ง มานั่งพักนะคะ มาเที่ยวบางแสนกับยายจ่อยนะคะ พี่น้อง นี่เลยกับภาพบรรยากาศเนาะ ภาพบรรยากาศนะคะ นี่เลย ไม่มีคนเลยนะคะ วันนี้เต็นท์นะคะ ว่างนะพี่น้อง นะคะ ว่างมาก นี่เลยเลยขึ้นมานะคะ ถ้าเลยจากจุดหาดบางแสนที่เป็นช่วงแรกๆนะคะ เลยขึ้นมาข้างในในนี้นะ เข้ามาทางเขาสามชุก แล้วก็ แหลมแท่นนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยก็คือมันจะอยู่ใกล้ๆกับแหลมแท่นใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็คือหาดบางแสนเหมือนกันนะ แต่ บรรยากาศมันดีกว่าตรงนู้นน่ะ ตรงตรงบางแสนที่แหล่งชุมชนเขาเลยอ่ะ เลยวงเวียนบางแสนมา อ่าวงเวียนปลาปลาโลมาตรงนั้นเนาะ เลยมานะ แล้วช่วงนั้นนะมันจะแน่นมากเลย แต่ว่าช่วงเนี้ยโอ้โหบรรยากาศยายจ่อยโอเคเลยล่ะ ชอบนะ นี่เลย คือน้ำก็ใสอ่ะยายจ่อยก็ไปดูมาแล้ว น้ำก็ใส ภาพวิวภาพบรรยากาศลมโชย แต่ตอนเนี้ยมันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรฝน ฝนจะตกเล็กน้อยประมาณนั้น แต่ยังไม่ลงเม็ด แต่ฟ้าครึ้ม แต่เมื่อเช้าตอนที่ยายจ่อยมาเนี่ย คือแดดเปรี้ยงร้อนมากเลยพี่น้องเอ๋ย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายจ่อยพาไปดู พาไปดู หน้าหาด นี่นะคะ น้ำตรงนี้ก็ใสอ่ะ น้ำตรงนี้ใส แล้วก็วิว ช่วงนี้ไปนี่ก็จะเป็นบางแสนที่แบบแน่นมากเลยนะ ดู บางแสนที่แน่นมาก แต่ถ้ามาฝั่งนี้ใช่ไหม มาฝั่งนี้ก็จะไปแหลมแท่น ใช่ แหลมแท่นนะ ไปทางเขาสามชุกนะคะ นี่เลย คือภาพบรรยากาศคือมันเงียบสงบมากเลยนะ ถ้าถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนแบบเงียบๆนะ สบายเลย สบายมากๆเลยนะยายจ่อยชอบแบบนี้ <laughs> โอเคนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยก็มาราธอนกระท่อนกระแท่นเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยหน่อยเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยนะคะ เดี๋ยวยายจ่อยตามกลับเนาะพี่น้องรอหน่อยนะคะบ๊ายบายค่ะ